เอาละครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในพืชปะทะเบดรอทนะทุกคน วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะ โอเค อย่างดูอย่างแรกเลยก็คือ นี่เลย ทุกตัวที่ผมมีเนี่ยทำเงินได้ สิบแปดล้านเจ็ดแสนกว่าๆนะทุกคน คือเยอะพอสมควรนะทุกคน มี six seven แล้วก็ Los Mister Carrot แล้วก็ Hotspot แล้วก็ไอตัวแผ่นซีดี แล้วก็ไอเกม ก็ไม่รู้ว่าตัวต่างๆนะ โอเคนะ เกมผมจัดเล็กนิดนึงไอ้บอสตัวใหม่เหรอเนี่ย บอสอะไรเนี่ย หอยทากเหรอ บอสหอยทากแน่ทุกคน อาจจะโหดนะทุกคน สถานะรูบี้นะทุกคนสถานะรูบี้ทำเงินได้ ยี่สิบสี่เค แต่มันไม่รู้ว่ามันติดหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอล็อกทุกอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวตัดไปที่นู่นเลย วันนี้ผมจะเอา six seven มาผสมกันนะครับ นี่เลย สองตัวนี้ที่มันติดสถานะ Rainbow กับ Galactic นะทุกคน มาเรามาผสมกันเลย ต้องเราต้องผสมจากตัวโหดก่อนแล้วเปล่า เพราะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยผสมนะต้องก็อย่าลืมนะทุกคน เราต้องเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ใส่ลงไปในนี้ให้ถึง สามร้อย นะ หรือไม่ก็ใส่เกินก็ได้นะทุกคน ผมเผื่อใส่เกินแล้ว ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็ทำไงต่อ กด mix โอเคครับ เวลาประมาณ อะไรเนี่ย เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะ แต่ผมกลับมานะ เดี๋ยวผมกลับมาดูนี่เลยนะทุกคน ขณะพังๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาดูอีเวนต์กันเลยกันก่อนเลยนะครับทุกคน ตรงนี้มันจะมีอีเวนต์บอกอยู่นะ แต่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูตรงนั้นก็ได้นะ ให้เรากดไปที่คำว่า Season แล้วก็กดที่คำว่า Quest ก็จะมีให้ดูเลย ก็อันดับแรกเนี่ยเขาบอกว่า use gear นะ ระดับง่ายเองนะทุกคน ก็คือเราต้องใช้เกียร์ใช้เครื่องประดับของตัวเองนะ เจ็ดสิบสาม ไอเทมนะทุกคน อย่างที่สองเนี่ย Open Egg นะ ในระดับปานกลาง ก็คือเราต้องเปิดไข่เนี่ย ยี่สิบห้า ฟองนะทุกคน อันดับที่สามเนี่ย เหมือนเราแบบจะต้องเพิ่มเลเวลให้แบบพืชต่างๆหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวจะทำอันตรงกลางนะทุกคน มีเดียม สิบ อี เอ็กซ์ พี สิบ เอ็กซ์ พี นะทุกคน ผมมีไข่อยู่หลายใบ ผมมีไข่อยู่หลายใบ อันนี้คือเกียร์ ผมขอเปิดก็อตลี่แทนนะทุกคน มาดูว่าจะได้อะไรกันบ้าง มาดูกันนะครับทุกคน ตัวแรกก็ได้ตัวนี้หืมยังไงมันเป็นตัวที่ผมไม่ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเคนะทุกคน เราเปิดครบกันเรียบร้อยแล้ว โอเคก็คือ ผมได้แล้วนะ อันตรงกลางเนี่ยอุ๊ย อ๋อ มันคนละ quest กันนะทุกคน แสดงว่า มันแยกกันใช่ไหมทุกคน มันอาจจะแยกกัน โอเคผมผิดไปเองนะทุกคน อ่า อันเนี้ย อันแรกเนี่ย ถ้าจำเป็น quest จริงๆเนี่ย เขาบอกว่า เปิดไข่ สิบฟองนะทุกคน แล้วก็ก็คืออันที่สองเนี่ย give item ก็คือให้ item ให้ผู้เล่นนะ อันที่สามเนี่ย หมายถึงว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าระดับยาก เป็นเกียร์เครื่องประดับนะทุกคน ระหว่างรอนะครับทุกคน ดูไอ้หน้าตาตัวนี้ดิ โคตรพิลึกเลย หอยทากที่แบบ <laughs> มันแบบหน้าตาพิลึกมากทุกคน แต่ว่าผมว่าไปแจกผู้เล่นดีกว่านะ แบบผู้เล่นใหม่ๆนะทุกคน โอเค อ่า ตอนนี้ โอ้ ช้างเกิด ช้างอะไรเนี่ย ช้างชีส ใช่ไหม จำไม่ได้ละ น่าใช่แหละ เกิดนะ แต่ไม่ติดสถานะ ผมว่าเอาไปแจกผู้เล่นดีกว่า นะ อันที่ผมล็อกว่าผมเอาไปแจกผู้เล่น นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะเปลี่ยนจาก จากอะไรเดียว นี่ Flash Metal Strike ที่ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น อันนี้ก็แล้วกันนะ Sunflower Flurry เพิ่ม damage ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็ถือว่าเยอะนะทุกคน เยอะมากๆด้วย โอเค เคมาเตลเกิดนะทุกคน อ่า ทุกคน ผมแล้วก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งคือ เนี่ย ไอในเนี้ย ทุกคนนะ ให้แนะนำซื้อ Size Potion ดีสุดแล้ว มันโคตรจะดีด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวผมบอกว่าประโยชน์ของมันคืออะไรนะทุกคน อันนี้คือ ให้เล่นสำหรับเฉพาะผู้เล่นเก่านะทุกคน ผู้เล่นใหม่เนี่ย อย่าเข้าไปเล่นนี่เลยเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันทำให้เราแพ้นะทุกคนนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่ยังไม่มี พืชดีๆนะ แต่ผมผ่านมาแล้วหนึ่งรอบ ก็คือแบบมันยากมากนะ มากนะทุกคน มันสามารถ โจมตีเพื่อนเราด้วย ก็คือบางครั้งจะเป็นพวกคริสต์มาสพวกอะไรคริสต์มาสนะ จะมาโจมตีใส่พืชเราพวกเนี้ย จะพยายามเข้าในนั้นเรานะ อ่านะครับทุกคน อันนี้ผมทำมันใหญ่โคตรจะใหญ่ทุกคน damage ยี่สิบสามจุดสี่ เค นะถือว่าเยอะอยู่ อันที่เยอะสุดคือมะม่วง mango หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก เค นะทุกคน โอเค เรามาดูกันว่า ที่เราจะผสมเนี่ยเซเว่นสองตัวที่ติดสถานะเนี่ยจะได้อะไรนะครับ ในอีก สาม สอง หนึ่ง โอเค จะได้ตัวอะไร ร่างไหนเนี่ย แปลกๆวะเนี่ย อ่าออกมาจากตู้แล้ว แต่ต้องดู อุ้ย อุ้ยเท่อยู่นะ เป็นตัวที่แพงที่สุดสำหรับผม ตัวนี้แหละทุกคน โอ้โหเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ดู ว่าติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เอ่อติดสถานะ Galactic ผสมกับ Rainbow นะทุกคน แพงสุดๆเลย โอ้โห โคตรดี โคตรคุ้ม โอเคคุณจะทำการ กดที่กระเป๋า แล้วก็กด Quick Best Brainrot นะทุกคน โห กดทั้งหมดเลย เนี่ยมันจะเป็นให้เราทั้งหมด โอ้ย ตัวที่แพงที่สุด สำหรับผม นี่เลย หก หกหกเก้าจุดเก้า เค นะทุกคน ก็คือเป็นเป็นแบบหกแสนเลยแหละทุกคนหกล้านอะเออประมาณนั้นอะไรเงี้ย ทุกคน จะบอกอย่างนึงนะทุกคน เอ่อ ผมอยากผสมตัวใหม่นะทุกคนก็คือ W กับ L นะแต่ผมไม่มี L ตัว L อ่ะผมยังไม่มีนะทุกคน นะทุกคนเดี๋ยวเราแบบ เดี๋ยวเราค่อยหานะค่อยหาไปเรื่อยๆมันเป็นบอสหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน เออนะ ผมก็แปลกเหมือนกันเนี่ย ถ้าใครที่อยากได้ตัว พวกนี้ต่างๆเนี่ยนะทุกคน นี่เขาอยากได้ตัวสเนลเนี่ย คนที่อยากได้นะ ให้กดไลค์กดติดตามเดี๋ยวนี้นะทุกคน นะเดี๋ยวผมจะให้พิมพ์ชื่อมาด้วยแล้วก็ บอกกันด้วยนะครับว่าอยากได้ตัวอะไรเดี๋ยวผมบอกทุกคนผมบางตัวผมอาจจะไม่มีนะทุกคน แต่ว่าตัวเนี้ย ดีที่สุดนะนายกับไม่รู้นะทุกคน ก็คือแบบโอ้โหหน้าตาแบบ น่ากลัวน่ากลัว นะทุกคน เราจะมาดูกันว่า ผมไม่ได้ Star Fruit เลยกับ Rizzo Sporus นะ Splash Sports นะทุกคน ซีซั่นหนึ่ง Shop Restock อ่า Google Tank Seed ขายแทน ในราคา ห้าล้าน นะทุกคนห้า million โอ้ ผมก็ต้องซื้อนะทุกคน ถ้าเห็นไรเนี่ยผมซื้อขาดไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าแปลกๆเออ คือราคาตกหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้สิบแปดเจ็ดแสนกว่านะทุกคน เฮ้ยไม่น่าผสมเลย โหไม่คุ้มแน่เลย ไม่คุ้มแน่เลยทุกคน เสร็จแล้วไม่คุ้มใช่ไหมเนี่ย จากเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเท่าไหร่อ่ะ สี่แสนกว่าๆหรือเปล่า โหไม่คุ้มเลยทุกคน ทำไมรู้สึกราคามันแบบ ต่ำลงนะทุกคน ถ้าหาไม่เป็นไรเผื่อผสมไปแล้วแต่ก็อาจจะเท่นะตัวมันเท่นะทุกคน นะ เนี่ยดู โคตรเท่อะทุกคน ถ้าจะให้เจ็ดแสน เอ็ม เนี่ยก็จะดีมากเลยนะทุกคน นี่แหละโอ้โห ทำเงินได้ไวมาก ไวมากเลยไวมากๆนะทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมคิดว่าเนี่ยผมอาจจะสอน ทำให้ผลใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้ทุกคน เออก็คือไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับ